ให้น้องเอ๋ยก็ถึง
เงินรางวัลในรายการทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมติ รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย เอ๊ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือ quick quiz ตอบเร็วรวยเร็วนะครับ เวลาผ่านไปเร็วมากเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ เดือนที่สามหลังจากที่เราได้ผู้เข้ารอบสองคนแล้วนะครับนั่นคือคุณแม็กกับคุณเพชรนะครับ คุณเพชรก็เข้ารอบไปอย่างหน้าตาเฉยนะฮะส่วนอีกสองคนก็ตามที่เขาได้ประสงค์ไว้แล้วกันนะฮะ เข้าสู่เดือนใหม่ก็ต้องมีอีกสี่คนนะครับ ที่จะมาฟันฝ่าเงินพิชิตเงินรางวัลสามหมื่นบาทกับเรานะฮะจะทำได้หรือไม่เอาใจช่วยพวกเขากันนะฮะเริ่มที่คนแรกกันเลยดีกว่าครับ คุณเมฆถิรวัฒน์ทองเวลา
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ได้ดูรายการเราว่างไหมฮะ
เฮ้ย ติดตามตลอด
โอ้ตามตลอดนะฮะตอนตั้งแต่ตอน
ใช่ทายได้บ้างไม่ได้บ้าง ตั้งแต่ตอนแรกเลย
โอ้ตั้งแต่แรกเลยเนาะ จะคว้าสามหมื่นได้ไหมฮะ มั่นใจไหม
ไม่อยากมั่น ไม่อยากมั่นใจมาก แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
อ่าที่คิดดีแบบนี้นะครับ หวังว่าจะได้ดีตามอ่ะ มาโชคดีรู้กติกาแล้วเนาะ
ครับ
มาเลือกชุดคำถามเลยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่ครับเบอร์ไหนดี
เอาเบอร์ สองครับ
เบอร์สองครับ เอาล่ะฮะ สี่สิบห้าวิ ย้ำอีกครั้งนะถ้าไม่ได้ผ่านหรือข้ามไปก่อนเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามซ้ำอ่ะ มาสี่สิบห้าวินาทีครับ
ได้
เวลาจะเริ่มจับหนักจากที่คำถามแรกปรากฏขึ้นบนหน้าจอนะครับ
ครับ นักร้อง ข้ามครับ type คีย์บอร์ด
เออไม่ใช่
ข้ามครับ
ข้าม
เอ่อ ท้าให้อ่าน เอ่อ เกลือแร่วิตามิน
เอออืมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
เอ่อ วิตามินเกลือแร่ไขมัน ข้ามครับ
อ่ะโอเค
ข้ามข้าม สุ่มครับ สามเอ่อ คีย์บอร์ดข้ามครับ
ข้าม
อาหาร คาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินไขมัน
อืมหมดเวลา หมดเวลา
ครับ
พูดมาถูกทางแล้วแต่ ยังไม่เข้าช่องอ่ะ
ครับ
อธิบายไม่ถูกเหมือนกันตอนนี้ได้ไปก่อน หกพัน นะฮะ
ครับ
อ่ะปิดเบอร์ห้าไปเลย ตามคำใบ้นี้และคำถามที่เหลือสื่อถึงอะไรฮะสิบวินาที เพื่อสามหมื่นเชิญครับ
zommarie
ถูกต้องครับ
ส้ม
เอาเลย เนี่ยเขาทำได้แล้ว
แจ็คพอตแตกเลย
มา โอ้โห ด้วยยินดีด้วยรับไปเลยสามมือ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ้าวไหนดูเฉลยหน่อยสิ อ่ะ แม่
อ่ะ
อ่ะดูที่เหลือหน่อยแล้วกัน อุปกรณ์คีย์บอร์ดสำหรับ Surface ของ Microsoft นะฮะ มันมีชื่อเรียกว่า
มัน
Type Cover ครับ <laughs> Type Cover อาหารหมุยสี่เมื่อกี้บอกบอกวิตามินเกลือแร่อูอะไรบอกมาถูกแล้ว แต่วิตามินอยู่ในไหน วิตามินอยู่ในไหน
ผัก
เอ้ย อืม
ผลไม้ อ๋อเขาถามว่าอาหารประเภทใด
ผลไม้ เออ นะฮะ อ่ะ พี่ส้มเขาเป็น cover มาก่อนถูกไหม <laughs> แล้วเป็นแล้วเป็นพิธีกรท้าให้อ่านถูกไหม
ใช่ ถูกต้องแล้วก็ชอบทำคลิปแนวสุ่มของ
เออ ชอบทำคลิป ใช่ กล่อง คอนเทนต์กล่องสุ่มนี่หลากหลายมาก เขาก็มีเพลงชื่อกล่องสุ่มเหมือนกันนะครับ ก็มาจากตรงนี้แหละ <laughs> เออ
อืม
เข้าแก๊ปกันหมดเลยนะ ยินดีด้วย ยินดีครั้งรับไปสามหมื่นครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ แต่มาดูกันว่า ถ้าสามหมื่นกันหมดนี่เราต้องวัดกันอีกทีนะ
โอ้โห
แต่แต่บอกเลยว่าโอกาสเข้ารอบสูงมากนะครับ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นนะ อ่ะ ขอบคุณเมฆด้วยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ เราจะเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ ว่าจะมีใครได้สามหมื่นอีกไหม หรือถ้าไม่ถึงเมฆจะเข้ารอบไปเลยหรือไม่ ติดตามครั้งหน้าครับพบกันใหม่กับ quick quiz ตอบเร็วรวยเร็ว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ